สวัสดีครับ วันนี้มีความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ผิดหวังทีมชาติเวียดนามจบรองบ๊วยชิงแชมป์โลก แต่ก็ยังดีกว่าไทยเจ้าภาพไม่ติดท็อป 10 ปิดฉากอย่างสวยงามวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 โดยประเทศไทยได้รับคำชื่นชมว่าเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีการจัดการแข่งขันมา จากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติและแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกทำให้ไทยอาจจะมีสิทธิ์ได้จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกอีกด้วย สรุปอันดับ 32 ชาติที่เข้าร่วมแข่งขัน อิตาลีคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 2 ตุรกีรองแชมป์ บราซิลทีมขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลไทยอันดับที่ 3 และญี่ปุ่นหนึ่งเดียวของเอเชียอันดับที่ 4 ส่วนทีมชาติไทยอันดับที่ 13 สำหรับเวียดนามที่ได้เข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก เพราะได้รับอานิสงส์จากทีมชาติไทยที่สละสิทธิ์ในการเป็นแชมป์เอเชียเพราะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน จบอันดับที่ 31 รองบ๊วยของทัวร์นาเมนต์ EP นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามท่านแรกครับ รู้สึกผิดหวังมากที่เวียดนามจบอันดับที่ 31 รองบ๊วยทั้งที่รอคอยโอกาสนี้มานาน แต่ก็ยังดีที่ได้สัมผัสบรรยากาศการแข่งขันชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก แต่สงสัยทำไมไทยได้แค่อันดับที่ 13 ทั้งที่เป็นเจ้าภาพได้เปรียบทุกชาติ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์คาดหวังจะได้เห็นเวียดนามสร้างปาฏิหาริย์แต่สุดท้ายก็ได้แค่รองบ๊วย เสียดายแต่ก็เข้าใจเพราะเป็นการเข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก อย่างน้อยก็ได้เซตจากโปแลนด์มันคือก้าวย่างที่สำคัญของเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ยอมรับเวียดนามยังอ่อนประสบการณ์กับรายการระดับโลก แต่ก็อดเสียใจไม่ได้ที่จบเกือบอันดับสุดท้าย ทั้งที่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์คาดหวังจะต้องอยู่ในกลุ่ม 20 อันดับแรก ส่วนไทยก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันทั้งที่ทุกปัจจัยเอื้อให้ไปได้ไกลกว่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ อันดับที่ 31 กับรายการชิงแชมป์โลกครั้งแรกแม้จะไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะก้าวไปข้างหน้า ตอนนี้เวียดนามเป็น top four ของเอเชียคะแนนตามหลังไทยไม่ห่าง เชื่อว่าอนาคตจะต้องได้ไปแข่งขันรายการระดับโลกอีกแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คิดว่าถ้าชนะไทยได้ในรายการระดับอาเซียนหรือเอเชียอีกสัก 2-3 ครั้งคะแนนของเวียดนามก็น่าจะเท่าหรือใกล้เคียงกับไทยแล้ว และอาจจะได้สิทธิ์ไปแข่งขันรายการเนชั่นลีก เมื่อถึงตอนนั้นเวียดนามคงแข็งแกร่งขึ้นและคงไม่จบรองบ๊วยเหมือนครั้งนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เป็นเพราะเวียดนามยังใหม่กับรายการชิงแชมป์โลกถึงได้รองบ๊วย ถ้ามีโอกาสได้แข่งขันสัก 2-3 ครั้งคงอยู่ในกลุ่ม 20 อันดับแรกแน่นอน ครั้งนี้เวียดนามได้ประสบการณ์อันล้ำค่ากลับมาพัฒนาต่อยอดเพื่อคว้าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศไทยปลายปีนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เสียดายที่ได้แค่รองบ๊วยกับการเข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกของเวียดนาม เพราะศักยภาพของเวียดนามน่าจะได้อันดับที่ดีกว่านี้อย่างน้อยก็ต้องอยู่ในกลุ่ม 20 อันดับแรก แต่ก็ยังดีกว่าไทยในฐานะเจ้าภาพที่ควรจะอยู่ในกลุ่ม 10 อันดับแรก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผลการแข่งขันมันอาจจะไม่ถูกใจแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามแต่ขอให้ทุกคนเข้าใจว่า นี่คือการเข้าร่วมแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเวียดนาม ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ อันดับที่ 31 สำหรับเวียดนามก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเพราะมันเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์โลก เชื่อว่าเวียดนามจะได้ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกอีกต่อไปเรื่อยๆ เพราะศักยภาพของเวียดนามดีพอที่จะสู้ทุกชาติได้ในโลกนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เวียดนามจะต้องอยู่ในกลุ่ม top four ของเอเชียเพื่อลุ้นสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์โลกในครั้งต่อไป เวียดนามไทยและเกาหลีใต้จะต้องแย่งกันเป็นที่ 3 เพื่อสิทธิ์อัตโนมัติ ส่วนจีนและญี่ปุ่นถ้าไม่สะดุดขาตัวเองล้มก็คงได้ไปแน่นอนอยู่แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แน่นอนว่าการจบอันดับที่ 31 รองบ๊วยของทัวร์นาเมนต์มันอาจจะทำให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเสียใจและผิดหวัง แต่ถ้าเทียบกับแฟนวอลเลย์บอลไทยพวกเขาคงผิดหวังมากกว่า เพราะการเป็นเจ้าภาพแต่จบอันดับที่ 13 มันไม่ประสบความสำเร็จเอามากๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แม้อันดับจะทำให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามต้องผิดหวังแต่ก็ไม่เสียดายเพราะเวียดนามสามารถสร้าง2ประวัติศาสตร์ได้ 1. ได้เข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก 2. ได้เซตจากโปแลนด์ทีมที่เคยเอาชนะไทย 3-0 เซตมาแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เวียดนามได้เข้าร่วมแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกเพราะไทยสละสิทธิ์แชมป์เอเชียก็จริง แต่1เซตที่ได้จากโปแลนด์เป็นความสามารถและความทุ่มเทของเวียดนามเอง ดังนั้นถ้าทุกภาคส่วนในวงการวอลเลย์บอลเวียดนามทุ่มเทและมุ่งมั่นมันจะไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ คิดว่ารายการชิงแชมป์โลกครั้งนี้ของเวียดนามจะเป็นก้าวแรกของวงการวอลเลย์บอลเวียดนาม ดังนั้นจึงขอรัฐบาลให้ช่วยเพิ่มงบประมาณสนับสนุนสำหรับการพัฒนาวงการวอลเลย์บอลเวียดนามให้ก้าวไปสู่ระดับโลก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เห็นด้วยต้องเพิ่มงบประมาณให้มากกว่านี้ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในรายการระดับโลก เพราะทุกประเทศที่ประสบความสำเร็จต่างก็ทุ่มงบประมาณมหาศาล วอนรัฐบาลและเอกชนช่วยเพิ่มงบประมาณและเพิ่มค่าสปอนเซอร์ให้ด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เวียดนามได้เข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกแถมงบประมาณก็มีอยู่อย่างจำกัดได้อันดับที่ 31 ก็ไม่ควรจะเสียใจ ขนาดไทยเป็นอันดับที่ 3 ของเอเชียแถมทุ่มงบประมาณมหาศาลในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ยังได้แค่อันดับที่ 13 ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สิ่งแรกที่เห็นสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ของเวียดนาม คือระบบการเล่นที่ยังใช้สไตล์การเล่นอาเซียน สปีดบอลช้าเกมรุกไม่หลากหลาย ขนาดเคนยาที่เวียดนามเคยชนะในเกมอุ่นเครื่องยังเล่นไม่เหมือนเดิม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แฟนวอลเลย์บอลที่ผิดหวังกับการที่เวียดนามจบรองบ๊วยอาจจะปลอบใจตัวเองด้วยเหตุผลต่อไปนี้ก็ได้ ไทยเป็นเจ้าภาพและอันดับโลกดีกว่าเวียดนามยังได้แค่อันดับที่ 13 ซึ่งสำหรับฉันคิดว่าไทยสอบตกในรายการนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ข่าวว่ารายการเนชั่นลีกไทยจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ไม่ทราบว่าเวียดนามจะได้ประโยชน์กับการที่ไทยเป็นเจ้าภาพเหมือนกับรายการชิงแชมป์โลกครั้งนี้หรือไม่ ภาวนาขอให้เวียดนามได้ประโยชน์อีกครั้งถ้าไทยได้เป็นเจ้าภาพรายการเนชั่นลีก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ก่อนอื่นก็ต้องยอมรับว่าไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกครั้งนี้ได้ดีมาก ซึ่งมีสิทธิ์สูงมากที่ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการเนชั่นลีก แต่สิทธิ์ในการเข้าร่วมแข่งขันของเวียดนามน่าจะไปวัดกับเกาหลีใต้มากกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เคนยาตอนอุ่นเครื่องแพ้เวียดนามดูระบบการเล่นมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร แต่พอเจอกันในรายการชิงแชมป์โลกพวกเขากลับชนะเหมือนไม่ใช่ทีมเดียวกัน นี่คือเหตุผลที่เวียดนามต้องยกระดับให้เหนือกว่าอาเซียน ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ดีขนาดไหนแล้วที่ได้เข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์โลกและดีขนาดไหนแล้วที่ได้1เซตจากโปแลนด์ แต่ที่ไม่ดีเพราะจบรองบ๊วยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ไม่ได้โทษนักกีฬาและสมาคมแค่อยากจะถามว่าพวกคุณทำเต็มที่แล้วหรือยังทำไมถึงได้แค่นี้ นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ไม่ได้เหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามทั้งประเทศครับ